สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ อันนี้ก็เป็น RXS 115 นะครับ ก็เป็นของ FC นะครับ ที่อยู่ บอสตัน USA นะครับ ก็ เอามารถมาฝากไว้เพื่อที่จะส่งกลับขอนแก่นพร้อมกับ Leo SE ที่อยู่ด้านในนะครับ ก็ รถจอดเห็นพี่เขาบอกว่ารถจอดมาหลายปีนะครับ ก็เอามาไล่ น้ำมันไล่ไฟแล้วก็ ตอนนี้ก็ยัง สายคันเร่ง เดี๋ยวต้องแก้สายคันเร่งใหม่เพราะว่า สายคันเร่งตัวนี้มันมาดึง เดี๋ยวนะ สายคันเร่งมันมาดึงตัวคาบูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแก้ ย้ายสายมันเดินอ้อมไปทางโน้นนะเดี๋ยวจะเดินเข้ามาในฝั่งนี้นะครับ นี่ แม่ ติดเครื่องได้ก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ ให้พร้อมใช้งานนะครับก่อนที่จะส่งไปที่ขอนแก่นนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่ บอสตันด้วยนะครับ ฝากรถคันนี้ไปกับ Leo นะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไล่ตรวจเช็คให้แล้วก็ในส่วนของ Leo ก็เหลือแค่กันตก RXS 115 อันนี้ก็โอ้โห ดูแล้วก็สวยมากข้างหน้าก็เปลี่ยนเป็นชุด JR แล้วนะครับ มีอะไรอีกอะท่อเดิม โช้คเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดท้ายสวยๆถังเดิมโอ้ผมชอบมากเลย ยังแบบคงความเดิมไว้เนี่ยคือชอบมากๆนะครับ สำหรับ RXS คันนี้นะครับสไตล์เดิมๆแหมสวยเหลือเกิน นี่ ดูแบบแหมรถแนวคลาสสิก ยุค คุณพ่อนะครับสวยมากๆสีขาวโครงแดงโอ้โหลงตัวเหลือเกินนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไล่ อาจจะล้างคาบูให้สักรอบหนึ่งแล้วก็เดินสาย ตัวสายเร่งให้ใหม่นะครับแล้วก็เช็คพวกระบบไฟให้นะครับ เผื่อว่า พี่เขากลับมาก็จะได้ขี่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บงานอีกเดี๋ยวจะเก็บงานให้เลยแล้วกันสำหรับ RXS คันนี้นะครับสวยมากหล่อมาก นะ ส่วนเซอร์ปิโก้คันนี้นะครับก็ขอบคุณ FC ที่จังหวัดสุพรรณด้วย เมื่อกี้ไล่ระบบไฟให้ใหม่นะครับ ระบบไฟ มีปัญหานิดนึงแต่ว่าตอนนี้ไล่จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอ้โหถ้าไม่ได้ช่างนี่ก็แย่เหมือนกันเพราะว่ากว่าจะไล่หาจุดที่มันเป็นปัญหาเจอเป็นอะไรนะ
สายไอ้
มัดไฟ
ข้างล่างมันขาดในครับ
มันขาดข้างใน
ทีนี้ตอนที่มาคือมันขาดอยู่ข้างในนะ เส้นทองแดงมันขาดแต่เราก็มองข้างนอกไม่เห็น
เราไม่เห็นเราก็ไม่รู้
ตอนที่มาถึงอ่ะมันชนกันอยู่อย่างนี้มันสตาร์ทติด
สตาร์ทติด
พอเราเร่งที่ว่าตอนเร่งแรงๆมันสั่น
มันสั่น
ที่มันสั่นๆจริงๆปั๊บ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 นั่นแหละ
มันก็อ๋อโอเค โหทีนี้ก็สมบูรณ์แล้วดิ
นะครับทีนี้ พอผมขี่ไปลองนะคือมันแยกออกจากกันแล้ว มันไม่ถึงกันแล้วตอนนี้
โอเค
เลยไม่ติด
ตอนนี้ก็จบแล้วนะเรื่องไฟ
จบแล้วครับ
จบแล้วเปลี่ยนแบตแล้วแล้วก็ เปลี่ยนแผงคอเดิมแล้วนะครับใส่แผงคอเดิมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ตุ้มแฮนด์ให้ แต่ว่ายังไม่มีน็อตตัวตุ้มมาแล้วนะครับตัวกันตกนะครับใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทำสีมาใหม่ด้วย นะครับ แล้วอะไรอีกอ่ะพรุ่งนี้ เดี๋ยวส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวจะลองตรวจเช็คเพิ่มเติมให้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวรอใส่ถังแล้วก็ลองขี่ลองเทสดูก่อนนะครับสำหรับเซอร์ปิโก้คันนี้นะครับก็ หมดแล้วไม่มีรถจะขายแล้วเซอร์ด้านในกับเวฟก็ติดจองไปหมดแล้วนะครับ ใครมีรถอยากจะขายก็เชิญแต่อย่างที่บอกไป มาสภาพนี้ก็ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะง่ายนะครับก็ไม่ง่ายก็เล่นเอาสักครึ่งวันเหมือนกันในการไล่ระบบไฟ แล้วก็เก็บงานส่วนตามที่ลูกค้าขอมานะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไล่กันต่อนะครับก็ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ช่วงบ่ายน่าจะจัดส่งได้สำหรับเซอร์ปิโก้คันนี้นะครับแล้วก็ ส่วน เซอร์ปิโก้คันนี้นะครับติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณ FC ที่สมุทรปราการด้วย นะครับวันนี้มาดึกเห็นบอกว่าจะมาดึกก็เลยขอนัดเป็นวันพรุ่งนี้เลยดีกว่านะครับอันนี้ก็มัดจำ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงเวฟคันนี้ นะครับก็จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณ FC ที่บางบัวทองด้วย นี่นะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า ไม่มีรถแล้วนะครับใครมีรถอยากจะขาย นะก็ทักเข้ามาได้นะครับส่งรายละเอียดมาทางแชทได้เลยครับ รายละเอียด พร้อมกับราคานะครับส่งกันเข้ามานะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใครมีรถอยากจะขายเชิญครับ ยินดีครับ ส่งรายละเอียดพร้อมกับราคามาด้วยนะครับห้ามถามว่าได้เท่าไหร่นะครับรบกวนเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ